ค่ะ หลังจากที่เราได้ slope มาแล้วนะคะ เราก็จะนำ slope ไปหาค่า e ค่ะ จาก slope เท่ากับลบ e ส่วน r เราจะย้าย r มาคูณกับ slope นะคะ r คือค่าคงที่ของแก๊ส มีค่าเท่ากับ 1.987 แคล per โมลคูณเคลวินค่ะ จะเป็นลบ e เท่ากับ slope คูณ r เท่ากับลบ e เท่ากับลบ 12,000 เคลวินคูณ 1.987 แคล per โมลคูณเคลวิน ลบตัดลบก็จะเหลือ e เท่ากับ 12,000 เคลวินคูณ 1.987 แคล per โมลคูณเคลวิน e เท่ากับ 23,844 แคล per โมล แล้วก็จะเอามาหาร 1,000 ก็จะได้เท่ากับ 23.844 กิโลแคล per โมลค่ะ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม แล้วก็หา K0 จากจุดตัดแกน y เท่ากับ 30.154 log K0 เท่ากับจุดตัดแกน y เท่ากับ 30.154 ก็จะเป็น log K0 เท่ากับ 30.154 ค่ะ แล้วก็จะ take e นะคะ ก็จะเป็น K0 เท่ากับ e กำลัง 30.154 K0 เท่ากับ 1.247 คูณ 10 กำลังลบ 3 หน่วยเป็น s กำลังลบ 1 ค่ะ เนื่องจากในตารางมีหน่วยเป็น s กำลังลบ 1 K0 เลยมีหน่วยเป็น s กำลังลบ 1 ค่ะ แล้วจากข้อ B นะคะ เขาให้ค่า K ที่ 500 เคลวินค่ะ แล้วก็จะตั้งสมการจาก log K เท่ากับลบ e ส่วน r คูณ 1 ส่วน T บวก log K0 ก็จะเอามาค่าที่หาได้ต่างๆ มาแทนค่าค่ะ log K ก็จะมีค่าเท่ากับ 54.154 แล้วก็จะ take e ค่ะ ก็จะเป็น K เท่ากับ e ยกกำลัง 54.154 K มีค่าเท่ากับ 3.30 คูณ 10 กำลังลบ 23 หน่วยเป็น s ยกกำลังลบ 1 ค่ะ